และ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สอง สาม แปด ศูนย์ สาม ให้บริการตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา
ช้าอยู่ทำไมล่ะรีบไป
อ่ะ
มารีทำมาสาแอนสปากันเถอะ ร้านสังเกตง่ายๆนะครับ มีข้าวแกงขายอยู่หน้าร้าน ราคาถูกรสชาติก็อร่อยด้วยครับ
ชิมช็อปชิลเฉวง Walk Food Market Night Market
น้องโดนทำอะไรนะ
อาหารเครื่องดื่มอาหารทานเล่น
อืม
พร้อมกับเดินเล่นช็อปสินค้าหลากหลายสไตล์ ชิลๆริมทะเลบนทำเลทองของหาดเฉวง
เอ็ง
ถนนเลียบหาดกับถนนเลียบพรุ
ฮะ
ตั้งอยู่ระหว่างโรงแรมบีชคอมเบอร์กับ
เออ
โซและ
น้องโซนหล่อจังเลยนะครับ
ร้านซีร็อก
น้องโซนหล่อไหม ดูตีนนะครับตีน
เพื่อรองรับนักช้อปปิ้งกว่า ห้าร้อย คัน
เอ็ง
โปรโมชั่นสุดพิเศษไม่มีค่าเซ้งราคาสบายกระเป๋าเริ่มต้นเพียง สามพัน บาทเท่านั้น ถนนคนเดินทุกวันอังคาร สอบถามโทร ศูนย์ เก้า สี่
อ่าทีมทำไมครับทีมอ่าเอาไหมจะเอาอ่าจะโดนจะโดนเอาไหมอ่า เอาหรือเปล่าอืมอืมอืมนั่นนั่นนั่น เออ ดุนะครับดุนะครับ เออนั่นนั่นนั่น น้องตนดุจังเลยนะ ดุไหม อ่าแค่นี้ก่อน